สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันนะครับกับโรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ สาขาที่หนึ่งนะครับ แล้วก็สอเจริญชัยโลหะกิจนะครับ สาขาที่สองนะครับ วันนี้ทางร้านก็เดินทางมาจัดส่งริปเปอร์ฝังปุ๋ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นริปเปอร์ฝังปุ๋ยนะครับ ขนาดสามคานสี่ขานะครับถังปุ๋ยหนึ่งถังนะครับ ใช้กับรถไถรุ่น แอล ห้าสิบแรงนะครับ หรือ สี่สิบเจ็ด แรงนะครับ วันนี้ทางร้านก็เดินทางมาจัดส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ บ้านโคกสว่างนะครับ ตำบลนาโพ นั่นไหมครับ อำเภอกุสุมาน จังหวัดสกลนคร
อ้อมอ้อมอ้อมว่าอ้อมอยู่หันละอ้อมก็อ้อมมันละเอ
<laughs>
อรีวิว
รีวิวสิแล้วออมๆสิแล้วกับลูกค้าเนาะ
เอออยู่หันแล้วก็อ้อมอยู่หันแล้วเขาเห็นต้นข้าวเขาก็หู้เลยโอ้ยอยู่หัน
อืม
กระต๊อบนี่ก็หู้เลย
กุสุมาก็ที่ว่าเป็นโค้งแรกบ่นี่ อำเภอกุสุมา ปกติ
โค้งแรกเลยนี่มานี่ฮะ
แม่นครับ เพราะว่าปกติบ่บ่ค่อยได้มาทางนี้
อืมส่วนมากสิไปทางทางมุกคุณ
แม่นครับมุกดาหารทางร้อยเอ็ดทางคุณนะเออทางคุณเขาเฮ็ดอ้อยก่อนเนาะ
เห็นโดอยู่ทางคุณ คุณก็อีกก่อนทางนี้เพิ่งเริ่มบางสี่ห้าปีนี่
ทางนี้เพิ่งจะมาเฮ็ดอ้อยครับ แม่นครับ
เบิ่งตลอดอยู่
ผมผมก็เพิ่งมาส่งกันอีหยังอยู่เอ่อนครพนมอะครับ
บ้านบ้านหยัง
บ้านอีหยังบ่โค้งสีฟ้าสองถัง อยู่นครพนมนี่นะครับ
เมื่อก่อนบ่
วังต้นต้นเดือนครับ ต้นเดือน มาส่ง ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่โรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ สาขาที่หนึ่งนะครับ แล้วก็สอเจริญชัยโลหะกิจนะครับ สาขาที่สองนะครับ หรือถ้าลูกค้าจะเข้าไปดูที่หน้าร้านนะครับ ก็ ปักหมุดชื่อโรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ บ้านจะอยู่บ้านสวนสวรรค์นะครับตำบลหาดนางามนะครับอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ก็สามารถแวะเข้าไปดูได้นะครับ วันนี้ทางร้านก็ต้องขอรีวิวนะครับริปเปอร์ฝังปุ๋ยนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ บ้านโคกสว่างนะครับ ตำบลนาโพนะครับอำเภอกุสุมานนะครับ จังหวัดสกลนครไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ